คนเมืองดูไบก็ชอบเดินสยามสแควร์เหมือนกันท่านผู้ชมนี่เห็นไหม คนเมืองดูไบแน่ๆเลยนี่ คือหลังจากเนี่ยดูดอกไม้เนี่ยคนเดินกันเยอะมากเลย โอ้โห ไม่รู้เดินไปไหนมาไหนแล้วท่านผู้ชมนี่ เดินกันเยอะมากจริงๆโอ้โห สุดยอด เที่ยวไทยสยามสแควร์ทันสมัยมากๆใครๆก็อยากมาเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ สบายดีครับสบายดีครับ มื้อนี้คือไทยพามาเที่ยวสยามสแควร์ท่านผู้ชม สยามสแควร์เป็นที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยเมืองไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์ สยามสแควร์มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์วันที่สิบเก้าคนเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โอ้โห สุดยอดคนเลย เขาได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ต้องเว่าลายใหญ่ห่างไปรับชมกันเลยท่านผู้ชม สยามสแควร์วันนี้วันศุกร์คนเยอะมากเลยท่านผู้ชมคนเดินเดินกันเยอะมากเลย ข้างหน้ามีวงดนตรีท่านผู้ชมวงดนตรีเด็กๆเขามาร้องเพลง เสียงเพลงดังมากเลย เราจะพาเขาไปดู เนี่ย พวกนักเรียนเยอะมากเลย เพลงดังมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงกลางตรงกลางทางอย่างทางเดินถนนคนเดินของสยามสแควร์ท่านผู้ชม ก็จะมีคนน้องๆนักเรียนส่วนใหญ่จะเข้ามาเดินกันเยอะมากเลย เห็นไหมสาวๆสวยๆเยอะมากเลย สยามสแควร์ของประเทศไทย โอ้โห คนเดินกันเยอะมากๆตรงนี้จุดนี้เนาะ แล้วก็เคยไทยจะให้ดูเนี่ย เขาเดินมาจากสยามพารากอน เขาเดินมาจากสยามพารากอนเนี่ยเยอะมากเลย นี่ร้านขายน้ำเนาะ ขายน้ำ ขายดีมากๆเลยนี่ท่านผู้ชมเนี่ยคนยืนรอคิวกัน นี่รอคิวจองคิวเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้คนเดินกันเยอะมาก เดินไปเดินมาจากสยามพารากอนมาสยามสแควร์ท่านผู้ชม โอ้สุดยอดมากข้างบนมีอย่างเนาะท่านผู้ชมเนาะ คนเมืองดูไบก็ชอบเดินสยามสแควร์เหมือนกันท่านผู้ชมนี่เห็นไหม คนเมืองดูไบแน่ๆเลยเนี่ย เคยจะพาย่างพาเดินเนาะ เนี่ยคนเมืองดูไบเขาเจ้าเข็นลูกมาเที่ยว โอ้โหมีแต่สาวๆสวยๆแต่งสวยแต่งตัวสวยๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม โอ้โหดูดูข้างหน้าเนาะ ผมสีแดงสีทองโอ้โหสุดยอดมาก อ๋อคนเยอะมากเลยสยามสแควร์วันนี้ สยามสแควร์ของประเทศไทยเมืองไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์ เยอะมากๆมีแต่สาวๆหนุ่มๆ ทางนี้ก็จะเดินไปทาง เอ็ม บี เค ท่านผู้ชมทางแยกปทุมวันเนี่ย จะมีทางนี้จะมีรถด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ มีรถแท็กซี่ด้วยแล้วก็มีวินมีกิฟ โบกกันอยู่ตรงนี้ได้ท่านผู้ชมนี่สาวๆแต่งตัวสวยงามมากเลย โอ้เขาเจ้าเดินมาจาก เอ็ม บี เค นี่ท่านผู้ชม เขาจะให้ดูเลยเนี่ยโอ้ นี่แหละสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยยอดฮิตมากๆโอ้โหยอดฮิตจริงๆเนี่ย มีแต่สาวๆสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม เดินกันมาใหญ่เลยนะ เขาเจ้าก็เดินไปเดินมาช้อปปิ้งไปเรื่อยเปื่อยเนาะช่วงเวลาทุ่มหนึ่งนี่ท่านผู้ชมนี่โอ้โห เขาไทยบอกได้เลยว่าช่วงทุ่มหนึ่ง สุดมากๆเยอะจริงๆ ดอกไม้สยามสแควร์นี่ก็สวยงามมากเลยท่านผู้ชม นี่น่าจะเป็นดอกกระดาษเนาะ หลังจากเนี่ยดูดอกไม้เนี่ยคนเดินกันเยอะมากเลย โอ้โห ไม่รู้เดินไปไหนมาไหนแล้วท่านผู้ชมนี่ เดินกันเยอะมากจริงๆโอ้โห สุดยอด เที่ยวไทยสยามสแควร์ทันสมัยมากๆใครๆก็อยากมาเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้สาวสวยแต่งโซแต่งตัวน่ารักมากเลย สุดยอดมากจริงๆ เขาไทยเขาจะค่อยๆเดินย่อมๆเนาะเพราะว่ากล้องเขาไทยสั่นไวมากเลยนะ สาวอ้วนข้างหน้านะก็แต่งตัวจริงน่ารักจริงๆ สาวนักเรียน ดู โอ้โหสุดยอดมาก เที่ยวไทย สยามสแควร์ ตรงนี้ก็คนเยอะมากเลยสาวนักเรียนเยอะจริงๆท่านผู้ชม คนเดินกันเยอะมากเยอะมากจริงๆ โอ้โห เป็นแบบนี้เองสยามสแควร์เนี่ยใครอยากเห็นสาวๆสวยๆน่ารัก กำลังหนุ่มๆสาวๆเนี่ยมาดูตรงนี้เลยท่านผู้ชม แล้วใครคิดว่าเสียงเพลงอยู่หม่องใดนี่ อยู่ตรงนี้เองท่านผู้ชมนี่ น่าจะเป็นสไตล์ฮิปฮอป ดูดูดู นึกว่าเสียงเพลงจากไหนน่ะ สาวๆก็มองกันใหญ่เลย หล่อมากเลย ทางนี้ก็เดินไปสยามพารากอนท่านผู้ชม สยามพารากอนเนี่ย พี่เขาเล่นสนุกมากเลยเนี่ย โอ้สุดยอดมาก